ลึกสุดก้นทะเลที่มืดมนไม่มีใครอยู่สักคนรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นคลื่นและลมมากมายในพายุที่อันตรายยังมีพระเยซูอยู่ข้างเธอ สูงสุดนกยังบินไม่สูงพอเครื่องบินคงไม่ไปต่อรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้จะไกลเพียงใดจากดาวเสาร์หรือว่าดวงจันทร์แต่ความรักพระองค์อยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไปแม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ
สวัสดีครับ ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มานมัสการในรูปแบบของออนไลน์อีกครั้งนะครับไหนหลายๆคนน้องๆหลายๆคนอาจจะได้เดินทางไปนมัสการในสัปดาห์ที่แล้วที่สุสานใช่ไหมครับวันนี้เรามาเราจะมาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกเพลงหนึ่งเนาะที่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอีสเตอร์อยู่เพลงนี้ชื่อเพลงว่าข้ารับการไถ่นะครับเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันเนาะ ข้ารับการไถ่ ด้วยพระโลหิต ข้ารับการไถ่ ข้ารู้แน่แก่ใจ ข้ารับการไถ่ด้วยพระโลหิตหลุดจากบาปเป็นที่ทราบแก่ใจบาปของข้าถูกยกแล้วสรรเสริญพระเจ้าข้ารับการไถ่ข้ารับการไถ่ ด้วยพระโลหิต ข้ารับการไถ่ ข้ารู้แน่แก่ใจ ข้ารับการไถ่ด้วยพระโลหิตหลุดจากบาปเป็นที่ทราบแก่ใจบาปของข้าถูกยกแล้วสรรเสริญพระเจ้าร้องด้วยกันอีกครั้งร้องที่บ้านข้ารับการไถ่ ด้วยพระโลหิต ข้ารับการไถ่ ข้ารู้แน่แก่ใจ ข้ารับการไถ่ด้วยพระโลหิตหลุดจากบาปเป็นที่ทราบ แก่ใจบาปของข้าถูกยกแล้วสรรเสริญพระเจ้าบาปของข้า บาปของข้าถูกยกแล้วสรรเสริญพระเจ้า บาปของเราทุกคนนะครับถูกยกแล้วเราสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะครับวันนี้พระเยซูไถ่บาปแทนเราทุกคนเราขอบคุณพระเจ้าเนาะวันนี้นะครับน้องๆอยู่บ้านอาจจะอยู่กับผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะครับสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นสัปดาห์ที่มีอากาศที่ค่อนข้างจะแปรปรวนใช่ไหมไหน มีอากาศที่แบบเย็นมากๆฝนตกทั้งวันแล้วก็อีกวันนึงก็แบบร้อนมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยเนาะอ่ะเราร้องเพลงด้วยกันดีกว่าเนาะเป็นเพลงที่ชื่อว่า เหตุนั้นแต่น้องๆรู้ไหมว่าเพลงนี้เนี่ยอยู่ในพระธรรมอะไรอ่าน้องๆลองใช้เวลานี้ลองปรึกษาพ่อแม่ลอง ศึกษาดูเอ๊ะเพลงนี้อยู่ในพระธรรมอะไรข้อไหนนะครับอ่าลองลองศึกษาดูเพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงเหตุนั้นนะครับ เหตุนั้น เมื่อเรา ได้เป็นคน ชอบธรรม โดยความเชื่อแล้วนั้นเรามีสันติสุขโดยพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เราเหตุนั้นเมื่อเราร้องด้วยกันอีกครั้ง เหตุนั้น เมื่อเรา ได้เป็นคน ชอบธรรม โดยความเชื่อแล้วนั้นเรามีสันติสุขโดยพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เราชูวิชูเต้นพร้อมกัน ชูวิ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 อุ้มปัมปามไอยา ไอยาชูวิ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 อุ้มปัมปามไอยา ไอยาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เราชูวิชูอีกครั้งหนึ่งเต้นพร้อมกันนะ ชูวิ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 อุ้มปัมปามไอยา ไอยาชูวิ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 อุ้มปัมปามไอยา ไอยาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บ ริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เรา ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในเช้าวันนี้เนาะก่อนที่เราจะไปร้องเพลงต่อไปน้องๆครับเรามาอ่านพระคัมภีร์ดีกว่า พระคัมภีร์ที่เราจะใช้นะครับในการอ่านพร้อมกันในวันนี้แล้วก็เป็นพระคัมภีร์ที่ใช้ในการประกอบการแบ่งปันนะครับ ก็อยู่ในพระธรรมพระคัมภีร์ใหม่เนาะในพระคัมภีร์ที่ชื่อว่าโรมนะครับ น้องเปิดพร้อมกันนะถ้าน้องๆมีพระคัมภีร์นะครับเปิดพร้อมกันในพระธรรมโรมนะครับบทที่สาม เปิดตามเลยนะ ครับพระธรรมโรมบทที่สามนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึง ยี่สิบหกนะครับ งั้นเรามาอ่านพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าความชอบธรรมโดยทางความเชื่อนะครับ เริ่มที่ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติ ความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติและพวกผู้เผยพระวจนะ ข้อยี่สิบสองนะครับ คือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งปรากฏโดยทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อ โดยไม่ทรงถือว่าเขาแตกต่างกัน เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นคนชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป โดยพระโลหิตของพระองค์ ความเชื่อจึงได้ผลทั้งนี้เพื่อแสดง ให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัย และทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้น ข้อ ข้อยี่สิบหกสุดท้ายเนาะ และเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรม และทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วยนะครับ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยอีกบทเพลงนึงเนาะก่อนที่เราจะรับฟังข้อคิดนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเวลานี้เชื่อว่าน้องๆหลายคนร้องได้เนาะเพลงนี้ เวลานี้เราจะถ่อม ตัวลงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัย บาปผิดที่ได้ทำแล้วพระองค์จะทรง แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็น นิจด้วยใจชอกช้ำ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจแล้วพระองค์จะทรงฟังคำแล้วพระองค์จะทรงคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็น นิจจะรักษาแผ่นดิน จะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็น นิจ ขอน้องๆทุกคนนะครับร่วมใจกันอธิษฐานกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์คอยดูแลชีวิตของเรารักษาสุขภาพของเราถึงแม้ว่า ท่ามกลางโรคภัยไข้เจ็บพระองค์ ก็ยังทรงอยู่อยู่ท่ามกลางพวกเราดูแลพวกเราเสมอ ขอพระองค์ทรงโปรดนำในเวลาต่อไป เราจะได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้า ที่ผ่านทาง ผู้รับใช้ของพระองค์ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สำหรับการแบ่งปันนะครับในเช้าวันนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าการแลกเปลี่ยนอันแสนหวานนะครับโดยอาจารย์ เนตินะครับ ขอมอบเวลาต่อไปให้กับอาจารย์ครับ
ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ให้เรามา ศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะครับ เ, เพื่อที่เราจะเข้าใจในพระคัมภีร์ตอนที่ครูเนจะอธิบายให้ฟังนะครับครูเนจะอ่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จากพระคัมภีร์โรมบทที่สามตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่ยี่สิบหกนะครับ พระคัมภีร์โรมนะครับบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบหกบอกว่าแต่เดี๋ยวนี้ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติและความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติและพวกผู้เผยพระวจนะคือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อโดยไม่ทรงถือว่าเขาแตกต่างกันเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้วพระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ความเชื่อจึงได้ผลทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้นและเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมและทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย เด็กๆครับจากพระคัมภีร์ตอนที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะเห็นภาพหนึ่งก็คือว่า มนุษย์เป็นไงครับธรรมชาติของความเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีความบาปอยู่ในตัวนะครับในข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยบอกว่าอะไรครับเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าใช่ไหมทำให้โดยปกติทั่วไปนะเราไม่สามารถที่จะเป็นยังไงครับเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระเจ้าได้นะครับเราไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงความรักและพระเมตตาของพระเจ้าได้แต่พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยก็คือหลังจาก วันอะไรนะครับวันอีสเตอร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่เราได้ฉลองเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเนี่ย ทำให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงให้พระเยซูเป็นไงครับในพระคัมภีร์ตัวนี้บอกว่าพระองค์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปทำให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้าเดี๋ยวคุณเนจะมีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งให้ดูนะครับแล้วก็จะมีคำถามให้สำหรับพวกเราหลังจากที่ดูคลิปเรื่องนี้จบแล้วนะครับเป็นเรื่องคลิปจริงๆนะเป็นเรื่องคลิปหนีบกระดาษจริงๆนะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว พวกเราดูคลิปกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูเนจะมีคำถามสัก หนึ่งถึงสอง คำถามให้พวกเรานะครับขอให้เราตั้งใจดูนะครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร นะครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับอ่าเชิญชมคลิปได้เลยครับ
คลายกับแฟนของเขามีความฝันเหลือเกินว่าอยากจะมีบ้านของตัวเองสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเงินเนี่ยก็ไม่มีไคลแมคโดนัลล์นะครับก็เลยคิดไอเดียสุดประหลาดขึ้นมาก็คือเขาจะหาสิ่งบางสิ่งไปแลกเป็นของที่มีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งได้บ้านครับเขาเห็นคลิปหนีบกระดาษสีแดงอยู่บนโต๊ะเขาก็เลยตัดสินใจใช้คลิปหนีบกระดาษสีแดงนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นในการทำโปรเจกต์ประวัติศาสตร์ที่จะทำให้เขาสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเขาก็สามารถแลกบ้านของตัวเองได้จริงๆนี่คือประวัติศาสตร์ของชายผู้เอาคลิปหนีบกระดาษสีแดงเพียงแค่อันเดียวไปแลกบ้านครับ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปี สองพันห้า เขาเริ่มจากการเอาคลิปหนีบกระดาษสีแดงไปแลกกับปากการูปปลาจากผู้หญิงคนหนึ่งในเมืองเดียวกัน การแลกเปลี่ยนครั้งที่สองมันเกิดขึ้นในวันเดียวกันนั่นเองครับเขาก็เอาปากการูปปลาเนี่ยไปแลกกับลูกบิดประตูทำมือจากช่างปั้นหม้อในเมืองซีแอตเทิลซึ่งเขาเองเนี่ยก็ตะลึงครับไม่คิดว่าจะได้มันมา การแลกเปลี่ยนครั้งที่สามการแลกเปลี่ยนครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้า ครับหลังจากที่เขาได้เอาเรื่องราวของเขาไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะเอาเตาเผาปิกนิกพร้อมเชื้อเพลิงเนี่ยแลกกับลูกบิดประตูอันนั้นคายกับเพื่อนเนี่ยก็ขับรถข้ามรัฐไปเลยครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนในครั้งนี้การแลกเปลี่ยนครั้งที่สี่นะครับก็คือสองเดือนถัดมาในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนปี สองพันห้า เขาเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนียเขาได้แลกเปลี่ยนเตาปิกนิกกับเครื่องปั่นไฟของรถยนต์ Honda ครับการแลกเปลี่ยนครั้งที่ห้าต่อมาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันห้า เขาได้แลกเปลี่ยนเครื่องปั่นไฟกับชุดจัดงานปาร์ตี้ซึ่งก็คือเป็นถังเบียร์เนี่ยแหละครับสวยมากและมันก็เป็นถังเบียร์ที่มีชื่อเสียงในอเมริกาเป็นอย่างมาก การแลกเปลี่ยนครั้งที่หกนะฮะมันเกิดขึ้นในสิ้นปีครับของปี สองพันห้า เขาได้แลกเปลี่ยนนะครับถังเบียร์จัดงานปาร์ตี้กับรถที่ใช้วิ่งบนหิมะนะฮะโอ้โหเป็นการแลกเปลี่ยนที่ได้มูลค่าสูงจริงๆทันใดนั้นเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังครับและได้รับเชิญไปออกรายการทีวีในรายการเนี่ยคายบอกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเดินทางไปเที่ยวเมืองยาร์กเลยแล้วก็มีคนได้ยินคำนี้ครับเขาก็เลยตัดสินใจทำการแลกเปลี่ยนครั้งที่เจ็ดโดยเสนอตัวเครื่องบินไปเมืองยาร์กสองที่นั่งครับเพื่อแลกกับรถวิ่งบนหิมะซึ่งแน่นอนครับว่าคายก็ตกลงการแลกเปลี่ยนครั้งที่แปดนะครับเกิดขึ้นในต้นปี สองพันหก เขาเอาตั๋วเดินทางไปเที่ยวยาร์กสองที่นั่งแลกกับรถตู้หนึ่งคันครับโอ้ รถตู้ การแลกเปลี่ยนครั้งที่เก้าเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปี สองพันหก ครับเขาแลกรถตู้กับการเซ็นสัญญาอัดเสียงกับบริษัทเมทัลเวิร์ซึ่งเป็นค่ายเพลงในแคนาดาครับโอ้สุดยอดจริงๆการแลกเปลี่ยนครั้งที่สิบเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปี สองพันหก เขาแลกสัญญาการอัดเสียงกับศิลปินท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักแต่งเพลงชาวอเมริกันโดยแลกกับการเช่าอาศัยอยู่ในเมืองฟินิกซ์รัฐอาริโซนาแบบฟรีๆหนึ่งปีเต็ม การแลกเปลี่ยนครั้งที่ สิบเอ็ด เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันหก เขาเอาอพาร์ตเมนต์ที่ได้อยู่ฟรี หนึ่ง ปี ไปแลกกับช่วงบ่ายของวันหนึ่งที่จะได้อยู่กับอลิส คูเปอร์ ร็อกเกอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน และอลิส คูเปอร์นี่แหละก็เป็นคนที่ยอมแลกด้วยตัวเองครับ การแลกเปลี่ยนครั้งที่ สิบสอง ครับ เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันหก เขาได้แลกช่วงบ่ายที่จะได้อยู่กับอลิส คูเปอร์ ร็อกเกอร์ชื่อดัง โดยแลกกับลูกโลกหิมะยี่ห้อคิส ตรงนี้คนทั้งหลายที่ติดตามเขาด่าเลยครับ คลายอยู่บ้าไปแล้วไม่มีใครเนี่ยเอาเวลาช่วงบ่ายที่จะได้อยู่กับร็อกเกอร์ชื่อดังไปแลกกับลูกโลกหิมะหรอก แต่ว่าคลายเขาเป็นคนฉลาดกว่านั้นครับ เพราะว่าการแลกเปลี่ยนครั้งที่ สิบสาม เกิดขึ้นวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันหก เขาได้แลกลูกโลกหิมะกับผู้กำกับหนังชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งมีอุปนิสัยในการชอบสะสมรูปโลกหิมะมาก แล้วก็เป็นคนที่ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะได้รูปโลกหิมะที่ตัวเองชอบเนี่ยมาไว้ในครอบครอง โดยสิ่งที่ผู้กำกับคนนี้ต้องการแลกก็คือ ให้คลายเนี่ยสามารถไปเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์ที่เขากำกับและกำลังจะออกฉายได้ด้วย และการแลกเปลี่ยนครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้นครับ การแลกเปลี่ยนในครั้งที่ สิบสี่ เกิดขึ้นในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันหก เขาได้แลกการเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์ของผู้กำกับชื่อดังกับบ้านสองชั้น ณ ที่แห่งหนึ่งในแคนาดา ราคา ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับผม ถ้าเกิดว่าคลายเนี่ยสามารถแลกสิ่งของให้สำเร็จได้ ได้สิ่งที่ต้องการได้ภายในการเปลี่ยนเพียงแค่ สิบสี่ ครั้งเท่านั้น สุดยอดไปเลย และใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็มครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ดังกระฉ่อนโลกอินเทอร์เน็ตมากครับ เมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนนะฮะ และก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกเนี่ยกล้าลุกขึ้นมาที่จะทำไอเดียของตัวเองให้เป็นความจริง ใครเนี่ยก็พูดเลยว่าหากคุณคิดจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าคุณใส่ใจและตั้งใจจริงๆ ยังไงมันก็สำเร็จครับ ในบางครั้งวิธีการหรือรางวัลอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ตัวเราเองต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ว้าว Start your way เส้นทางในตัวเองครับ
โอเคครับ เป็นไงครับ คลิปสนุกไหมครับ เป็นเรื่องคลิปจริงๆไหมเด็กๆ เป็นเรื่องคลิปจริงๆนะ คุณเอมีคำถามสองคำถามให้กับพวกเรานะครับ เรื่องคลิปอันเนี้ย เรื่องคลิปอันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูในคลิปเราจะเห็นได้ว่า เอ่อ เจ้าของคลิปหนีบกระดาษใช่ไหม เอาคลิปไปแลก ไปแลก ไปแลก แลกของ แลกของ เขาแลกของกี่ครั้งครับเด็กๆ อ่า เราดูทันใช่ไหม เขาแลกของกี่ครั้ง สิบ เท่าไหร่ลูก สิบสี่ ครั้งใช่ไหมครับ จากคลิปหนีบกระดาษอันเดียวกลายไปเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับ เป็นไปได้ยังไงนะครับ แลกกัน สิบสี่ ครั้งนะครับ ได้บ้านหนึ่งหลังนะครับ ถ้าเราดูทันนะ แลกของ สิบสี่ ครั้งนะครับ อีกอันนึงที่คุณเอคิดว่าคุณเอดูคลิปเรื่องนี้แล้วก็มัน มันได้อะไรบางอย่างที่ได้กลับไปคิดนะครับก็คือว่าเราจะเห็นได้นะครับว่าการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ผู้ชายในเรื่องนี้ที่เปิดคลิปให้ดูเนี่ยเป็นไงครับพอเขาแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับเขามีความสุขมากกับการที่เขาได้แลกเปลี่ยนในทุกๆครั้งนะฮะเปลี่ยนจากคลิปเป็นอะไรครับเป็นปากกาจากปากกากลายเป็นลูกบิดประตูนะฮะหรืออะไรก็ตามนะจนกระทั่งแลกไปแลกมาได้บ้านมาหลังนึงนะฮะ แต่สิ่งที่อยากให้เราคิดก็คือว่า ขนาดเราแลกเปลี่ยนด้วยของที่เรามองเห็นนะเราแลกเปลี่ยนด้วยของที่มองเห็นนะเรายังพบว่าเป็นไงครับโอ้ผู้ชายคนนี้คงมีความสุขมากเลยตอนที่แลกเปลี่ยนตอนจบใช่ไหมได้บ้านมาหนึ่งหลัง ตามความฝันเลยนะครับหนึ่งปีของเขาที่เขาแลกของไปแลกของกันมานะฮะ พระเจ้าทำมากกว่านั้นครับในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์ตอนที่เราอ่านไปเป็นไงครับพระเจ้าแลกเปลี่ยนสถานภาพของเราจากเป็นไงครับเราทุกคนที่ทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้ากลายเป็นอะไรครับกลายเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับมีอาจารย์คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์นะครับเขาบอกว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เรียกว่าการแลกเปลี่ยนที่แสนหวาน นะครับหวานนี่ตรงข้ามกับอะไรเด็กๆรสหวานตรงข้ามกับอะไรครับตรงข้ามกับคำว่าขมใช่ไหมเด็กๆหวานเนี่ยตรงข้ามกับขมนะ ถ้าเรายังเป็นคนบาปต่อไปใช่ไหมครับชีวิตของเราก็ขมต่อไปเรารอการพิพากษาของพระเจ้าพระเจ้าตัดสินเราเอ๊ะไปทำบาปมาใช่ไหมพระเจ้าควรจะลงโทษเราใช่ไหมครับแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเป็นครับเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามาเป็นคริสเตียนเด็กๆเพราะอะไรครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอะไรครับแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าเปลี่ยนเราครับเมื่อก่อนเป็นไงครับยืนอยู่ฝั่งนี้เป็นไงทำบาปใช่ไหมครับ ไม่มีความหวังอะไรกับชีวิตนะครับพอพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งสุดท้ายนี่เป็นไงเราต้องถูกลงโทษแน่ๆกลับกลายเป็นว่าอะไรครับพอพระเจ้าทำสิ่งหนึ่งก็คือเอาพระเยซูแลกกับเรา พระเยซูมายืนแทนเราตรงนี้นะครับรับความบาปแทนเราแล้วเราถูกเปลี่ยนให้เป็นคนชอบธรรมนี่แหละครับความหมายของคำว่าการแลกเปลี่ยนอันแสนหวานแทนที่เราจะต้องรับความทุกข์ความขมขื่นของชีวิตใช่ไหมครับพระเจ้าทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเปลี่ยนสถานภาพของเราจากอะไรครับจากคนบาปที่พระเจ้าจะต้องลงโทษกลายเป็นคนชอบธรรมที่มีสิทธิ์อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า น้องๆครับเด็กๆคุณเนอยากให้เรา คิดถึงพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับหลังจากช่วงวันอีสเตอร์สัปดาห์ที่เราฉลองอีสเตอร์การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูใช่ไหมครับสัปดาห์นี้เรายังคิดกับเรื่องนี้อยู่คืออะไร เราเนี่ย ที่มาโบสถ์นะเราเชื่อพระเจ้าใช่ไหม เราได้รับการแลกเปลี่ยนอันแสนหวานไปหรือยังครับได้ไปแล้วนะ ถ้าใครถามเรานะว่าเออเรายังต้องอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอีกไหมเราเคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูไปแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องอธิษฐานซ้ำนะลูกครั้งเดียวพอพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราพระองค์ไม่ทิ้งเราไปไหนนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าคิดอยู่อันนึงก็คือเด็กๆแล้วเพื่อนๆเราที่โรงเรียนล่ะที่เขายังไม่เคยรู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเขามีประสบการณ์เรื่องของการแลกเปลี่ยนอันแสนหวานนี้หรือยังเขาถูกเปลี่ยนจากคนอะไรครับคนบาปกลายเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้าหรือยังคำตอบก็คือยังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูเนก็อยากจะหนุนใจนะสำหรับเรื่องของการนำพระคัมภีร์ตอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเราจะใช้ยังไงเรื่องแรกนะครับให้พวกเราเนี่ยมีรายชื่อของเพื่อนๆสักสามคนนะ คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เหมือนอย่างที่เรารู้จักนะคนที่เป็นยังไงครับยังไม่เคยมาที่โบสถ์นะครับให้เรามีรายชื่ออันนั้นสามคนเอาไว้ในใจแล้วก็คืนนี้นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเราขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะมีโอกาสชวนเพื่อนๆของเรามาที่โบสถ์นะครับมาเรียนรู้เรื่องของความรักของพระเยซูนะครับอีกอันนึงก็คือเป็นไงครับความเชื่อของเราเนี่ยนะครับ เราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเจ้าเปลี่ยนเราแล้ว นะครับพระเจ้าเปลี่ยนเราแล้วเราเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆครับอย่ากลับไปทำบาปอีกนะครับ ในเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนเราแล้วใช่ไหม นั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในชีวิตคริสเตียนนะก็คือเป็นครับอย่ากลับไป ทำบาปอีกใครชอบโกหกมั่งยกมือขึ้น แอบนะครับวันนี้ไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราเป็นถ่ายทอดนะฮะเราเป็นถ่ายทอดใครชอบ ขโมยตังค์คุณพ่อคุณแม่มั่งยกมือขึ้น แต่ครูเนนี่ทำทุกข้อเลยนะ <laughs> สมัยครูเนเป็นเด็กเนี่ยครูเนจิกตังคุณพ่อบ่อยมากนะฮะเป็นเด็กไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับครูเนก็คิดว่าเราก็ควรทิ้งชีวิตเก่าแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่านะครับอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นความบาป นะครับเหมือนอย่างที่พระคัมภีร์สอนเรานะครับอะไรก็ตามที่ทำแล้วเป็นความบาปยกตัวอย่างเช่นเป็นไงครับปฏิเสธเรื่องของพระเยซูคริสต์นะครับ อ่าไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์อันนี้ก็ปฏิเสธพระเจ้านี่ก็บาปนะครับหรือใครชอบลักเล็กขโมยน้อยใครชอบพูดนินทาคนอื่นจุดจิ๊ดจุดจิ๊ดจุดจิ๊ดนะครับพูดถึงคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้เป็นไงครับวันนี้เรามาถึงโอกาสแล้วที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะครับ เราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเป็นไงครับพระเจ้าเปลี่ยนเรานะจากสถานภาพที่เป็นไงไม่ดีใช่ไหมครับไปสู่สถานภาพแห่งความชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้าเอาละครับวันนี้อยากจะหนุนใจพวกเรานะครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอะไรครับ การที่พระเจ้าเปลี่ยนเรานะให้กลายเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ย เป็นการสำแดงถึงอะไรครับความชอบธรรมของพระเจ้าพระเจ้าทำอย่างนี้ไปทำไมเอาพระเยซูไปตรึงบนไม้กางเขนทำไมคำตอบเลยนะครับหนึ่งคือพระเจ้ารักเราสองก็คือพระเจ้าสำแดงให้เห็นว่าพระเจ้าอยากจะช่วยเราจริงๆนี่คือการสำแดงความชอบธรรมของพระเจ้านะเด็กๆสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตอบสนองเรื่องของพระเจ้าสองเรื่องนะครับคิดถึงเพื่อนๆเราสองสามรายชื่อที่มีอยู่ในใจนะอธิษฐานเผื่อเขาและถ้ามีโอกาสเราชวนเขามาโบสถ์ พอโควิดพ้นไปใช่ไหมเรามั่นใจว่าโอ้เพื่อนเราไม่น่าจะมีโควิด <laughs> นะครับหรืออะไรอย่างนี้นะจับเพื่อนวัดอุณหภูมิก่อนเดินเข้าโบสถ์นะครับหรืออะไรก็ตามนะชวนเพื่อนมาโบสถ์ครับ นะ ต้องหาโอกาสนะถ้าไม่มีโอกาสก็ต้องสร้างโอกาสนะครับชวนเพื่อนๆมาโบสถ์หลังโควิดนะชวนเพื่อนมาเลยหรือช่วงโควิดเนี่ยนะครับชวนเพื่อนๆดูไลฟ์สดของโบสถ์นะครับมีกลุ่มละวีของเรานะครับมีพี่เล้งมานำเพลงหรืออะไรก็ตามนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยชวนเพื่อนดูก็ได้นะครับสองก็คือเป็นไงครับ คุณเอท้าทายในชีวิตของเรานะครับเมื่อเรามีพระเยซูอยู่ในชีวิตแล้วเราไม่กลับไปทำบาปอีกนะครับเด็กๆเพราะเราได้รับการเปลี่ยนแล้วนะครับการแลกเปลี่ยนโดยพระเจ้าเปลี่ยนพระเยซูคริสต์ให้ทรงรับบาปแทนเราและเราเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ เอาละครับวันนี้คุณเอจบไว้ที่ตรงนี้นะครับมีสองเรื่องที่ทำให้พวกเราได้คิดด้วยกันนะครับมีรายชื่อเพื่อนๆในในใจหรือยังครับแล้วก็ขอกำลังจากพระเจ้านะในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงที่เราจะไม่กลับไปทำบาปอีกนะครับโอเคครับวันนี้เราจบกันตรงนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนเอาละครับ ไปไหนมาไหนก็คาดแมสล้างมือนะครับมันตรวจอุณหภูมิตัวเองบ่อยๆแล้วก็ พยายามอยู่บ้านนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับก็ปกป้องตัวเราจากโควิดด้วยเอาละครับพระเจ้าอวยพรนะครับเด็กๆสวัสดีครับ
ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่